สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูกุ้งโส่ร่งเมนูโบราณที่ยอดฮิตมาก บอกเลยว่าใครที่ชอบทานต้องจัดเลยนะคะ กุ้งเนื้อเด้งๆโอ้ยเลิศมาก แถมจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเจ๊อีกยิ่งเด็ดไปสุดๆไปเลยละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป เปิดไฟรอให้น้ำเดือดใส่เส้นหมี่ซั่วเหลืองลงไปใส่ลงไปลวกให้เส้นพอนิ่มค่ะ และปิดไฟยกลงนำพักไว้ก่อน ต่อไปนำกุ้งที่แกะเปลือกแล้วมาพันด้วยเส้นหมี่ซั่วที่เราลวกไว้ จับเส้นหมี่ซั่วให้เส้นเท่าๆกันและเรียงตัวสวย จากนั้นก็พันให้รอบๆตัวกุ้งได้เลย พันให้มิดตัวกุ้งของเราเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ เมื่อทำจนครบทุกตัวแล้ว ไปเลยค่ะ ไปทอดกันได้เลย ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป เทใส่ให้เยอะได้เลย จากนั้นรอให้น้ำมันเริ่มเดือดค่ะ ค่อยๆใส่กุ้งที่เตรียมไว้ลงไป ค่อยๆใส่ลงไปทีละตัว ต้องระวังจะติดกันด้วยนะ ทอดให้สุกและกรอบดี แค่เห็นสีแค่นี้ก็น่าทานมาก หิวไปตามๆกันเลยค่ะ เมื่อสุกดีเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ตักขึ้นมาให้หมดเลย สีสันคือสวยงามมาก ถ้ามีกุ้งโส่ร่งจะขาดน้ำจิ้มได้ยังไงล่ะคะ มาค่ะ เทน้ำส้มสายชูลงไป ตามด้วยพริกแดงจินดาโขลก น้ำเปล่า น้ำตาลทราย เกลือ เมื่อเสร็จส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยดีแล้ว ก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนละลายดี เมื่อส่วนผสมเดือดดีแล้วแล้วก็ปิดไฟยกลงนำไปจัดเตรียมเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกุ้งโส่ร่งกรอบนอกนุ่มๆแบบโบราณทำทานง่ายไม่ยากเลย อร่อยง่ายๆด้วยเมนูโบราณทำให้ผู้ใหญ่ที่บ้านทานหรือเด็กๆทานก็ยิ่งชอบ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะเมนูนี้
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ